ครับ สวัสดีครับพี่น้อง YouTube พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ก็เจ๊านี้อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะครับเนาะ หมอกลงจัดมาก ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย นี่สายแล้วนะ จะ 8 โมงเช้าแล้ว ดูท้องฟ้ามืดมิดหมดเลย หันมาดูทางพืชไร่ เห็นไปได้นิดเดียวเอง น่าจะสัก 10 เมตรเนาะ เห็นต้นไม้ มีแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มเนาะ อันนี้เขาไถทำอะไร ไถแล้วก็เอาน้ำเข้า ชักร่อง ชักร่องอะหยังวะ ชักร่องทำอะไรไม่รู้ แล้วก็เอาน้ำเข้าด้วย จะปลูกอะไรน้อ ตัดตอซังข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาชักเป็นร่องเป็นร่อง แล้วก็เอาน้ำเข้า ไม่รู้เขาจะปลูกอะไร <coughs> กะหล่ำดอกก็งามอยู่นะ งามอยู่ งามอยู่ นี่ พามาดูอันนี้เนาะ พามาดูอันนี้เนาะ มันทำอะไรเนี่ย เนี่ย ทำเป็นร่องเป็นร่องนี่ ทำเป็นร่องเป็นร่อง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะปลูกถั่วเหลืองเนาะ ถั่วเหลืองไม่น่าจะทำร่องถี่แบบนี้นะ หรือจะทำอะไร ตอซังก็ไม่มีการเก็บกวาด เอาหมักทำเป็นปุ๋ยอยู่นี่แหละเนาะ แต่ไม่รู้จุดประสงค์ว่าเขาปลูกอะไรเนาะ ยามเช้าหมอกหนา ดูเงาไม้ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านหน้า ไม่เห็นอะไรเลย ไอ้ตรงที่รถเกี่ยวข้าวเขายังไม่ได้นวดข้าวเลย ดูในกล้องไม่ค่อยจะเห็นอะไรนะ หรือว่าเราปรับแสงต่ำไป โอเค ก็ดีขึ้นมาหน่อยเนาะ เดินมานิดเดียวแทบจะไม่เห็นบ้านเลยดูอะ กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก ดูสิ เริ่มมีดอกหรือยัง ยังไม่มีเลย ยังไม่เห็นแม้แต่สักดอกเดียว มันมีแต่ยอด นี่ มันยังไม่มีดอก แต่ถ้ามันเริ่มจะออกดอกอะ มันจะสวยเนาะ สวยงามมากๆ เลยแหละ ไป เราไปดูทางโน้นกันหน่อย น้ำค้างเกาะตามใบของพืชผักนะ มีน้ำค้างเกาะ ไม่รู้ต้นอะไรเล็กๆ ใบเล็กๆ โอ้ บักนาว ลูกอย่างเยอะเลย ต้นเล็กนิดเดียว ลูกเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์หรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ ดูเขามีโรงเรือนด้วยเนาะ อ่ะ พาไปดูสักหน่อยสิ นี่ ปลูกอะไร น่าจะเป็นสลัดหรือเปล่าเนาะ น่าจะเป็นสลัด นี่ ว้าว สวยงาม สวยงามมากๆ นี่ ระบบให้น้ำ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปะกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เฒ่าซิ่งไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ